ข้อใดต่อไปนี้คือลักษณะของการแสดงระบำ ระบำนะคะ การแสดงระบำ อ่า คำตอบคือ ผู้แสดงที่มีสองคนขึ้นไปเขาเรียกว่าระบำนะคะ แต่ถ้ามีหนึ่ง ถึงสองคนเขาเรียกว่า รำอะไร รำคู่ ถูกต้องเขาเรียกว่ารำคู่ อันนี้เขาเรียกว่าระบำจะใช้ผู้รำตั้งแต่สองคนขึ้นไป ต่อไป อ่า นาฏศิลป์ไทยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ยังมีเวลาเหลือนะคะคำตอบได้แก่สี่ประเภทสีน้ำเงินนะคะ โขนระบำรำฟ้อน อ่ายังมีคนตอบอีกเหรอเนี่ย เนี่ย เนี่ย อ่า มาดูคะแนน การแสดงรจนาเสี่ยงพวงมาลัยอยู่ในนิทานพื้นบ้านเรื่องใด รจนาเสี่ยงพวงมาลัยอยู่ในไหนนะเคยดูไหมเอ่ย คำตอบสังทอง ใครตอบปลาบู่ทอง สูเกิดไม่ทันเหรอปลาบู่ทองอ่ะนางเว้ยกับนางอ้ายอ่ะ ฮะ โอ้ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ละครละครลำนะคะละครรำ ละครในละครนอกละครชาตรีละครพูดอันไหนมีความแตกต่างกัน อ่า ถูกต้อง นะคะไม่ใช่ละครลำคือละครพูดเขาจะเน้นในการ อ่าถูกต้องลูกเก่งมาก ข้อใดต่อไปนี้เป็นละครรำที่เก่าแก่ที่สุด ใช่เหรอใช่เหรอคิดดีๆนะ คำตอบคือละครชาตรีนะคะเป็นละครที่เก่าแก่ในทางภาค ภาค ภาคใต้ นะคะภาคใต้ นะลูกละครดึกดำบรรพ์ไม่ใช่ละครนอกละครในก็เป็นละครที่ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ความหมายของนาฏศิลป์ไทย อ่านให้ออกเด้ออ่านดีๆเด้อ แปดเจ็ดหก ห้า สี่สามอ่า เขาก็จะนำผู้ที่มีความรู้นะลูกมาจัดการแสดงเป็นฝ่ายอำนวยการแสดงได้แก่ผู้อำนวยการแสดงหัวหน้าคณะวงต่างๆอย่างเช่นถ้าเป็นหมอลำก็จะเป็นหัวหน้าวงเป็นผู้ควบคุมใช่ไหมคะเป็นการคิดการแสดงขึ้นมาความเหมาะสมต่างๆนะคะเป็นบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดในการจัดการแสดงและ ส่วนสำคัญต้องมีความรู้ความสามารถในด้านนั้นด้วยก่อนที่เราจะทำอะไรขึ้นมาเราต้องมีความรู้นะคะศึกษาความเป็นมาก่อนยิ่งเช่นบางอย่างนาฏศิลป์ไทยจะมีจารีตต่างๆก็ต้องไปศึกษาก่อนก่อนที่เราจะสร้างการแสดงอะไรขึ้นมานะคะ ประเภทของงานนะลูกการเลือกการแสดงนะคะเพื่อเพื่อมานำเพื่อนำมาจัดการแสดงต้องมีความสอดคล้องกับงานด้วยถ้าเรา จัดงานแต่ง เราจะทำการแสดงอะไรดี ถ้าเป็นงานมงคลสมรสเนี่ยส่วนมากเขาจะเอาไปรำอะไรกันดีแบบว่าถ้าเป็นรำไทยรำอะไรนะ รำอะไรลูก อ่ะ ก็จะเป็นบางถ้าเป็นสมัยนี้เขาก็จะจ้างรถแห่ใช่ไหมจ้างหมอลำแต่ถ้าเป็น คนที่เขาชื่นชอบในการรำก็ส่วนมากก็จะเป็นรำอวยพรนะคะให้คู่บ่าวสาวนะคะต่อไปก็จะเป็นงานวันเกิดงานแสดงมุทิตาจิตเช่นจะ งานของเราก็จะมาถึงแล้วงานการเกษียณของคุณครูนะคะที่ตาพรเราก็จัดการแสดงนะคะมุทิตาจิตให้คุณครูเป็นการแสดงการรำนะลูก อ่าการแสดง การแสดงประเภทนี้นะคะควรเลือกละครที่เป็น สุขนาฏกรรม ถ้าเป็นโศกนาฏกรรมก็จะเป็นประเภทไหน อ่าผ้าหรือว่าเป็นมีความเศร้าใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นละครประเภทสุขนาฏกรรมก็จะมีความสุขนะคะพระเอกหรือนางเอกเป็นตัวต้นเรื่องที่ดำเนินเรื่องอย่างมีความสุขฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆจน สมหวังนั่นเองนะลูกอันนี้เขาเรียกว่า งานมงคลนะคะหรือสุขนาฏกรรม อ่าบทละครไทยส่วนใหญ่จะมีเรื่องค่อนข้างที่จะยาวนะคะลูกไม่สามารถแสดงจบไว้ในคราเดียว จึงต้องตัดต่อเนื้อเรื่องออกมาแสดงนะคะหากเป็นงานมงคลผู้แสดงจะต้องเลือกการแสดงที่ให้ผู้ชมนั้นมีความสุขไปด้วยต้องสื่อสารอารมณ์กับผู้ชมไม่ใช่อยากแสดงอะไรก็แสดงแต่ต้องทำให้ผู้ชมนั้นมีความคล้อยตามไปด้วยถ้าเป็นละครที่เศร้าก็ทำสามารถทำให้ผู้แสดงนั้นเศร้าร้องไห้ไปด้วยอินไปด้วยนะคะ อ่าถ้าเป็นละครในสมัยนี้ในสมัยอ่ะเป็นการแสดงละครนาฏศิลป์ไทยบทละครสังทองตอนเลือกคู่นะคะเป็นการเลือกคู่ใช่ไหมดูคู่เป็นการนักเรียนเคยดูละครในช่องเจ็ดไหมตอนแปดโมงวันเสาร์อาทิตย์อ่านั่นแหละแต่สมัยเด็กๆครูก็คนดูก็จะมีเรื่องสังทองนะคะทำให้เราอินไปด้วยตื่นเช้ามาเพื่อจะดูละครละครจากจักรวงวงนะคะบทละครเรื่องอีเหนาตอนไหว้พระหรือเรียกว่าบุษบาเสียงเทียนเนี่ยเขาเรียกว่าบทละครที่ทำให้ผู้ชมนั้นมีความสุขไปด้วยนะคะ อ่ะหากเป็นงานอวมงคลของพระมหากษัตริย์หรือผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงนะคะเช่นงานพระราชทานเพลิงศพนะคะส่วนใหญ่จะมีการแสดงละครหรือหลักๆเขาจะเน้นในการแสดง ที่ครูให้ดูเมื่อกี้เขาเรียกว่าการแสดงอะไรลูก ต่อให้ชื่นใจ อ่าการแสดงโขนนะคะเขาเรียกว่าการแสดงโขนนิยมใช้ในงาน ศพอย่างเช่นบางบางงานเขาจะมีจัดงานใหญ่มีเงินหน่อยเขาก็จะจ้าง อย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ของเราทาง ทางคนเขามาเห็นเงี้ยเขาก็จ้างนะคะรุ่นครูก็เคยโดนจ้างไปงานงานศพเหมือนการแสดงโขนนะคะอ่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่า ประเภทไหนลูกที่ครูบอกไปเมื่อกี้ สุขแล้วก็อะไร โศกนาฏกรรมนะคะเขาเรียกว่าโศกนาฏกรรม และการแสดงที่แสดงควรถูกต้องตามแบบแผนด้วยอิงตามแบบแผนของนาฏศิลป์ไทยด้วยนะคะ อ่ะ การคัดเลือกบทละครนะลูกจะมีเกณฑ์นะคะมีการเลือกบทละครและการเลือกนักแสดงด้วยนะคะหนึ่งบทละครที่นำมาแสดงต้องมีคุณค่าทางวรรณกรรมมีเรื่องให้เราคิดมีสติคติสอนใจด้วยให้เรานึกตามไปด้วยเหมือนสอนเราให้เราเออเขาสร้างสถานการณ์มาให้เรานะคะมีความคิดมีข้อคิดในหัวด้วยนะคะสองบทละครที่มาแสดงจะต้องแสดงถึงบุคลิกภาพด้วยว่าใครเหมาะสมกับการเป็นตัวโกงเป็นนางเอกเป็นพระเอกนะคะต้องดูอารมณ์ให้เขาสื่ออารมณ์ออกมานะลูกสามบทละคร จะต้อง ทำให้ผู้ชมทราบเวลาทราบสถานที่ทราบเหตุการณ์ด้วยเราควรทำยังไงที่จะให้ผู้ชมนั้น ทราบว่าตอนนี้กำลังเป็นตอนกลางคืนหรืออยู่ป่าอยู่เขาอยู่ตรงไหน เราจะใช้อะไรช่วยในการแสดงละครคะ
ฉาก
อ่าฉากมีอะไรอีกลูก
ไฟ
ไฟแสง
สี
สีเสียง
เสียงก็ช่วยใช่ไหมลูก อ่า ถูกต้อง เราจะใช้การใช้ฉากใช้อุปกรณ์การแสดงเพื่อให้ผู้ชมนั้น ได้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนทำอะไรมีอะไรเข้ามาเสริมนะคะ ต่อมาบทที่แสดงจะต้องเหมาะกับกลุ่มผู้ชมด้วย ถ้านักเรียนเวลาเราจะดูละครในโทรทัศน์ เขาจะแจ้งใช่ไหมถ้า อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้
รับคำแนะนำ
ต้อง งั้นก็แสดงว่าบทละครนั้นอาจจะยังไม่เหมาะกับเขานะคะ ถ้า นักอ่าถ้าถ้าการแสดงถ้าการแสดงนั้นเหมาะกับอายุนั้นเขาก็จะบอกว่าเหมาะกับอายุนี้สามารถดูได้ใช่ไหมคะโอเคเข้าใจนะอ่าห้าบทละครนะคะ สามารถนำแสดงออกมาได้ดีมีองค์ประกอบเช่นฉากมีอุปกรณ์ มีการแต่งกายแต่งหน้าการแต่งกายแต่งหน้าเป็นส่วนสำคัญด้วยนะคะลูกนะแสงสีเสียงเทคนิคต่างๆ เทคนิคอย่างเช่น ถ้าเรามีสโมกปล่อยเห็นไหมเห็นที่ครูเคยแสดงไหมจะปล่อยออกมาเพื่อให้มีความยิ่งใหญ่อลังการ หรือว่าเป็นหมอกอย่างนี้นะคะอ่าต่อมา การแสดงการคัดเลือกผู้แสดงนะคะลูก การคัดเลือกผู้แสดงผู้กำกับต้องนึกถึงผู้แสดงด้วยว่าเขานั้นมีลักษณะเหมาะไหมนะคะหนึ่งการคัดเลือกผู้แสดงละครลำตัวพระเคยสอนแล้วต้องมีรูปร่างที่
หู
สูง
อะไรอีก
ใหญ่
ใบหน้ารูปไข่
จริงๆแล้วใบหน้ารูปเขาไข่ควรเป็นตัว
นาง
ตัวนางตัวพระจะต้องหน้าเรียวอ่ะอย่างเช่นเนี้ยหน้าเรียวไม่กลมเหมือนครูส่วนมากถ้าเป็นเหมือนครูตัวอ้วนหน่อยเตี้ยหน้ากลมจะไปเป็นตัวนางเพราะต้องอยู่ต้องมีความเตี้ยกว่าตัวพระส่วนตัวพระจะต้องมีความสูงกว่าตัว
นาง
อ่า ถูกต้องนะคะเลือกง่ายๆเลยตัวพระตัวนางแบ่งออกง่ายๆเลยนะคะช่วงคอเขาจะยาวเป็นคนไหล่ยกหลังไม่โกงอกไม่แอนส่วนตัวนางจะมีลักษณะที่เตี้ยหน่อยแค่นั้นเองนะคะอ่าการคัดเลือกผู้แสดงที่ไม่ใช้ท่ารำการคัดเลือกผู้แสดงที่ไม่ใช้ท่ารำนั่นคือผู้แสดงนี้เขาจะไม่มีการไม่มีการรำจะเน้นไปในทั้งการร้องและ
พู
พูด
ด
ต้อง แต่เขาก็จะใช้สรีระร่างกายเหมือนกันเช่น เวลาเขาร้องละครเวทีเขาก็จะต้องเปิด ยิ่งใหญ่ ใช้ท่าทางให้เหมาะสมไม่ใช่ยืนอยู่อย่างนี้ร้องเพลงไปอย่างนี้ มันจะไม่ส่งให้ผู้ชมไม่สื่อไม่สามารถสื่อสารอารมณ์ได้ นะคะอ่ะหนึ่งผู้แสดงต้องมีประสบการณ์ทักษะการแสดงเบื้องต้นด้วยมีบุคลิกเหมาะสมกับตัวละคร มีลักษณะของเสียงและท่าทางถ้าเป็นละครร้องเหมือนละครเวทีเขาจะเน้นในด้านการร้องนะคะและลักษณะท่าทางเหมาะสมกับตัวละครเหมาะสมกับบท ผู้แสดงต้องมีความร่วมมือด้วยนะคะถ้าหญิงเนี้ย ใบลานจะเป็น แบบนี้แต่ ผู้เห็นสมุดเราเหลือเยอะเกิน งั้นเราทำในสมุดดีกว่านะคะหัวข้อเดี๋ยวครูถ่ายให้ในไลน์นะลูกจะเป็นการคัดเลือกการแสดงละครเพื่อนำมาแสดงจะแบ่งออกเป็นงานมงคล งานอวมงคล การคัดเลือกบทละครและการคัดเลือกผู้แสดงจะเป็นสี่หัวข้อ เราจะทำแบบไหนดีทำแบบแนวนอนในสมุดไหม
แนวตั้ง
แนวตั้งเหรออ่ะจะทำแบบไหนก็ได้นะคะขอเพียงแค่ว่าสะอาดเรียบร้อยมีข้อมูลครบถ้วนนะคะเดี๋ยวครูแจกสมุดให้คืนเพราะงานเก่าครูตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ แพรปันปันสมุดพวกหนูอยู่นู่นเอามาแจกเพื่อนเลยค่ะลูก อ่ะโอเค ครูนัดส่งนะคะวันจันทร์ วันจันทร์มาส่งครู นะลูก เพราะ จะปิดเทอมแล้วเราจะได้สอบปลายภาคแล้วนะคะใคร ที่ รู้ตัวว่ามีอะไรที่ยังติดค้างคุณครูอยู่มาขอถามคุณครูได้ว่าคุณครูคะผมขาดงานอะไร นะคะครูก็จะให้ครูก็จะบอกเพราะยังมีบางคนที่ยังไม่ส่งงานครูบางอย่างเพราะว่าคุณครูนะคะเริ่มให้คะแนนเริ่มจะตัดเกรดแล้วห้องอื่นเหมือนกันนะคะอ่ะแจกสมุดให้เรียบร้อยแล้วครูจะปล่อยนั่งให้เป็นแถวนะคะ อ่ะนั่งให้เป็นแถว หัวหน้าค่ะ
นักเรียนทั้งหมดกราบ ขอบคุณค่ะคุณครู